ปึ๊บตอนนี้เราออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้อยู่ในซอยแถวบ้าน ตอนนี้ reset ไมล์ศูนย์ละ น้ำมันเราเหลืออยู่ประมาณครึ่งถัง เลนบอกว่าวิ่งได้ประมาณ สองร้อย กิโล เมื่อกี้กด reset แล้วเหยียบคันเร่งแรงไปหน่อย อัตราสิ้นเปลืองเลยเหลือที่ หกจุดห้า เลยนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บก็ขึ้นมา คันนี้ CRV G สาม นะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ต่อกิโลนะครับ ถ้าวิ่งในเมืองนะ ถ้าออกต่างจังหวัดก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลลิตรนะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่า ห้า วัน สี่ คืนนี้ น่าจะเป็นพันกิโลที่เราวิ่งกัน จะใช้น้ำมันกี่ถังนะ อ่า เริ่มจากครึ่งถังแรก โอเค ออกเดินทางกันเลยดีกว่าโอเค เดี๋ยวทริป B เราจะเป็นตัวที่วัดน้ำมันดีกว่านะ ว่าได้กี่กิโล เอาครึ่งถังนี้ก่อนนะ เอาจนหมดแล้วเราไปเติมแล้วกัน ว่าเราจะได้กี่กิโลนะครับ ครึ่งถังนี้ หมดไม่หมดก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นสมควรว่าจะเติมเราเราก็จะเติมแล้วกัน เอาเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเหมือนใช้งานจริงนะ ไม่จำเป็นต้องวัดกันเป๊ะๆนะ เอาแบบคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางเส้นถนนสงประภาข้างหลังนะ แล้วก็ไปขึ้นทางด่วน อ่า ไปทางบางปะหันนะ บางปะอินเนาะ เพื่อไปอยุธยา จุดหมายแรกของเราก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ศรีประจันนะครับ อยู่อยุธยานะ ก็จะมีเป็นพวกขนมจีน เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เรามีทั้ง A แล้วก็ B ละ เดี๋ยวทริป A เนี่ยเราจะเป็นระยะทางทั้งหมดแล้วกันนะ แล้วทริป B ก็จะเป็นน้ำมันนะ ถ้าไม่ลืมก็จะกดเรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าลืมก็ขออภัยด้วย โอ้โห เด็กร้องเพลง โอ้โห โอ้โห สนุกจริง โอ้โห โอ้โห ใส่แว่นด้วยเหรอ โอ้โห เย้ <laughs> เออ กูแชทอืมอืมเจอรถไฟฟ้า ช่วงนี้มีรถไฟฟ้าละ รถไฟฟ้าแล้วก็มีนะ จอดไว้บ้าน แต่วันนี้เราขับรถน้ำมันเพื่อจะไปต่างจังหวัด ถ้าไปไกลๆต้องน้ำมันก่อนช่วงนี้ ไว้ใจรถไฟฟ้าเรายังไม่ไว้วางใจนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะออกเดินทางจากดอนเมืองนะครับ โดยใช้ ทางด่วน ไปทางบางปะอินนะครับ แล้วไปออกนู่นเลยบางปะหันออกเส้นอยุธยาไปเลยนะครับ ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองของรถ CRV G สาม ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ที่ แปดจุดหก นี่ เห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับการเร่งของเราด้วยนะ ถ้าเราเร่งออกไปอย่างเงี้ยปึ๊บก็จะเปลืองหน่อย แล้วก็ปล่อยให้ไหลไป มันก็จะเริ่มประหยัดขึ้นเรื่อยๆ เทคนิคก็คือให้รักษาระดับความเร็วไว้นะครับ ระดับความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะ ที่ประหยัดโดยทั่วไปก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า แต่เราก็คงไม่ได้ใช้ความเร็ว แปดสิบ ตลอดทางนะครับ น่าจะมี แปดสิบ บ้าง เก้าสิบ บ้าง หนึ่งร้อย บ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้าง ขึ้นอยู่กับถนนตรงนั้นนะว่าเขาจำกัดความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ อ้าว รถพยาบาลมาหลบ เอาเขามาซ้ายแล้วหลบขวา อืม เดี๋ยวจุดหมายแรกของเรานะครับ เราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือ กะทินะครับ ของก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ศรีประจันสูตรน้ำกะทินะ เดี๋ยวลองอยู่ที่อยุธยานะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ วันนี้เส้นวิภาวดีติดมากๆเลยนะ เราเลยเลือกเลี่ยงที่จะมาทางด่วนทางนี้นะครับ ประหยัดเวลาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง คันนี้จะมีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับสำหรับ CRV G สาม ปี สองพัน สิบเอ็ด นะฮะ สามารถกด Cruise Control ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเซต จะรักษาความเร็วไปได้นะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็ว เจ็ดสิบ เดี๋ยวเราเร่งไปที่ แปดสิบ สามารถเร่งแล้วกดได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้อง cancel ก็ได้ แปดสิบ ปุ๊บกดเลย อย่างเงี้ยก็จะรักษาระดับความเร็วที่ แปดสิบ ไปตลอดทางนะครับ ก็อาจจะก็จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะ ในการใช้ Cruise Control แล้วก็ทำให้เราสบายด้วยนะเท้าเนี่ย เอาไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลา ทำให้เราเหมือนนั่งโซฟาไปท่องเที่ยวสบายไปเลยนะครับ กด cancel ได้ถ้าสมมติว่ามันชิดคันหน้าเกินปุ๊บอย่างเงี้ย หรือจะเหยียบเบรกก็เป็นการ cancel เหมือนกันนะครับ หลังจากได้ความเร็วที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเราก็กดใหม่ อ่า ตอนนี้ลองกดสักหกสิบแล้วกันความเร็วน่าจะได้แค่นี้แหละ เนี่ย เราก็สบายๆ เหมือนเล่นเกมนะครับ กดไปเรื่อยๆ นี่เลย
รองเท้าผ้าใบเหมือนของโซล่าเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะขึ้นเนิน ขึ้นสะพานรถก็จะมีอัตราเร่งที่เร่งเพื่อจะชดเชยให้รักษาระดับความเร็วเอาไว้นะครับ เรียกว่า Cruise Control ถือว่าดีมากๆใน รถน้ำมันที่เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ เดี๋ยวนี้รถเก๋งเล็กๆก็มีนะ แต่จะเป็นตัวท็อปนิดนึง ก็ช่วยประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครซื้อรถใหม่ๆก็แนะนำให้ดู Cruise Control เป็นหนึ่งในตัวเลือกด้วยนะครับ
ปีศาจแพ้เล่นใจ กัดกัดกัด
สบาย แปดสิบก็จะได้ ปึ๊บ กด
อะไรเกี่ยวให้
ชิลมาก
กัดกัดกัดไว้ใส่ดอก
เวลาผมวิ่งไกลๆนะครับ มันจะใช้ความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็กด Cruise Control นะ ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองขึ้นมาแล้วเป็น สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เรียก สิบเอ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ เห็นไหม เรนจ์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ จากเดิมที่ สองร้อย อยู่ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือแต่น้ำมันมันลดไปแล้ว หนึ่งขีดนะครับ ก็เท่ากับมันประหยัดขึ้นนะครับ นิดเดียวเอง ประหยัดขึ้นนิดนึง <laughs> แต่ก็ประหยัด ก็ถือว่าใช้ได้ใน การสิ้นเปลืองในอัตราของพวกรถ เอส ยู วี นะ เพราะว่าจะเปลืองอยู่แล้ว จะตกกันอยู่ประมาณ แปดเก้า กิโลลิตร อันนี้ได้ สิบเอ็ด ก็ถือว่า พอใช้ได้ อืม ถ้าของใครประหยัดกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆใช้ อ๋อ เรากำลังร้องเพลงอยู่เหรอ กำลังคุยกับแฟนคลับอยู่ไงลูก แฟนคลับของวิงอ่ะ ที่เขาเอาตุ๊กตาหมีมาให้ลูกไงลูก เออขอบคุณคุณพี่เขายัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยหวานเจียว <laughs> ได้ตุ๊กตาหมีจากแฟนคลับจาก YouTube นะครับ โอเค คอนเทนต์นี้ยาวนะ คลิปวิดีโอนี้เตือนไว้ก่อน ใครที่เพิ่งมาเปิดมาดูนะครับ ยาวแน่นอนสำหรับทริป ห้า วัน สี่ คืนของเรานะครับ กับ CRV G สาม คันนี้นะครับ ไปเลย กด Cruise Control ขึ้นสะพานไปอย่างสบายมาก เส้นนี้ ตรวจจับความเร็วด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ น่าจะ เก้าสิบ หรือไม่ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ บางทีเราวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบตลอดทางก็อาจจะ แต่ตรงนี้คือทางด่วน มันน่าจะต้องจับความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ไม่น่าใช้ เก้าสิบ ถ้า เก้าสิบ นี่ไม่ควรเป็นทางด่วนแล้วนะฮะ <laughs> มีกล้องตลอดทางเลยนะ เออ
หยิบยัง
โอ้โห ช่วงหยุดยาวอย่างนี้ขนาดช่อง Easy Pass ยังต้องเข้าแบบช้าๆเลยนะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่า ติดช้านะ แต่ว่าข้างหน้าไปไม่ได้ โอ้โห
แล้วหมด
โอ้ กินนมหมดแล้วเหรอ โอ้โห เอ้า วันนี้ผ่านฟรีอ่ะ แล้วเรามาเข้านี่ทำไมอ่ะ ผ่านฟรีทุกช่อง เออ ใช่ใช่วันหยุดพิเศษเขาจะผ่านฟรีทั้งหมด
วันวัน
<laughs>
อะไรนะเฉลิมพระชนม์ไง
ใช่ วันนี้พิเศษ เดี๋ยวทุกวันหยุดยาวก็จะนักขัตฤกษ์ก็จะมีผ่านฟรี จริงเข้าช่องนู้นก็ได้โล่ง
วันนี้วันเกิด
ๆ ใช่ ผ่านฟรีตั้งแต่ เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง อ่า ฟรี
ก็คือฟรีแค่วันเดียว
ฟรีหนึ่งวัน ใช่ ผ่านฟรี โอ้โห ว้าว ไป
ดูดิ
โอเค ถึงจุดพักจุดแรกแล้ว ตอนนี้ ใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงเลย <laughs> นานเหลือเกิน
ปกติเดินทางครึ่งชั่วโมง
เออ ปกติตรงนี้มันครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ นี่สองชั่วโมงเลยถึงนี่ สิบโมงครึ่งกว่าจะได้กินข้าวกัน
เช้าเช้านะคะ
นี่ บรรยากาศของร้าน นี่เด็กกินลูกอมก่อนแล้ว เมื่อกี้ง่วงง่วง เด็กง่วง จะนอนจะนอน เห็นขนม เห็นของเล่น
เราอะ
นี่โอ้โห ตาสว่าง ร้านสวยนะ ร้านนี้นะ ดูดิ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย เตี๋ยวมาพอดีเลย
อันนี้ก็
เกาเหลามาแล้ว ให้พี่กินเกาเหลากับก๋วยเตี๋ยวเหรอ <laughs>
เอาข้าวด้วยปะล่ะหมด
เออ เอาวะล่ะวะล่ะ
ไม่เอาข้าว
ได้นะ
แต่มันยังไม่หมดเลยเอาข้าวไหมอ่ะ
อยากกินข้าวแกงไก่เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวไปเอาให้
โอ้โห
มันมีผักแดงนะ
ชามเบอเริ่มเลย อันนี้พอแล้ว
ให้ไปเอาให้
พอแล้ว
เหลือของบิงอีกถ้วยหนึ่งบะหมี่
อ่า อ๋อ เอาดิ เอาดิ เอาของมิ่งมาบะหมี่อีกเหรอ นี่ไงบะหมี่เด็ก
ค่ะ
โอ้ ของเด็ก น่ากินอ่ะ ว้าว นี่ไปเอาข้าวมาเพิ่ม พะแนง เนื้อใช่ไหม หมูหรือเนื้อเนี่ย
หมู
หมู นี่ เกาเหลา ตามด้วยเส้นเล็ก อือหือ เต็มที่ไปเลยนะ <laughs> นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรกะทิ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามใหญ่นะ ปกติก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก อันนี้ชามเบ้อเริ่มเลย
นั่นน่ะสิ
<laughs> ได้สั่งสองชามใช่ไหม
เนื้อ
อืมเนื้อ
มันก็ คิดว่าเป็นชามเล็กนะ ทางปกติ
อืม นี่ สูตรกะทิ
อืม
ที่เราไปสั่งเป็นเนื้อสดใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยป่ะ หรือว่าสั่งเนื้อเฉยๆ
มือแค่เนื้อ
อ๋อ มีแบบนี้อย่างเดียว
อืม ไม่ไม่มีตัวเลือก
อ๋อ ไม่ตรงปกเท่าไหร่
ใช่ อืม
<laughs> ก็ใช้ได้อยู่ อืม มันจะมีความมันๆหน่อยนะกะทิเนาะ อืม กลางๆรสชาติกลางๆ
ค่ะ
เมลก็เนื้อ
กลับเยอะแล้ว
โอเค อิ่มเรียบร้อย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรกะทิสด นี้
นี่
ระยะทางใช้ไปเจ็ดสิบสาม
ไอ้ชายไอ้ชาย
กิโล
โอ้เล็กๆก็อย่างเงี้ยนั่งแต่ในตัก
นี่ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่สิบจุดสอง นะครับ
โตแล้วไม่เห็นเหมือนเลย
เลนส์ยังเหลือวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบห้า อันนี้ครึ่งถังแรกนะ
เหมือนกันหมดเลย
เดี๋ยวเราจะเซตระยะทาง
เหมือนกันหมดช่วงวัยเขา
ไปอีกสี่ชั่วโมง
ดูไอ้ไอ้นี่นะ
ถึงบ่ายสามเลยโอ้โหสุดยอด
อยากจะเข้าบ้านขนาด
วัดจันทร์ตะวันตกพิษณุโลกนะครับ
อยากจะเป็นอิสระ
ใช่ทุกคนอยากเป็นอิสระหมด อืมไม่มีเงิน
อิสระทางการเงินไง
พ่อแม่มันจะพึ่งได้ไหมนะเวลาแก่ตัว
ไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ดูแลตัวเองได้
ใช่
โอ้ก็เกิด
ต้อง
อืม
พ่อแม่ป่วยอะ
พ่อแม่ยุคใหม่แล้ว ดูแลตัวเองได้หนึ่งเดี๋ยวเก็บตังค์ไปนู่น
โอ้ไปอยู่ฐานคนชรา
เดี๋ยวเก็บไปบ้านอยู่บ้านพักคนชรา
เห็นไหมเลย
ไม่ใช่ไปอยู่ง่ายๆนะ
ต้องมีเงินเยอะ
เออแล้วตารวยไปไหนวะไม่เห็น อยู่ข้างบนปะ เองได้มองบ้านเขาบ้างไหมแล้วตารวยไปไหน
ไม่รู้เลย
น่าจะติด
โอเค ตอนนี้หลุดช่วงรถติดมาแล้ว เลยอ่างทองมาแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เหลืออยู่สามขีดแล้วนะ ระยะที่ยังวิ่งได้อีกประมาณหกสิบสามกิโลเมตรนะฮะ เราใช้ระยะทางออกจากบ้านมาตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลแล้วนะครับ
อืมเดี๋ยวมาบ้านไม่เอา
อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สิบ มั่ง สิบเอ็ด มั่งเนาะ เดี๋ยวเราก็หาปั๊มเติมสักหนึ่งครั้งแล้วกัน แล้วเราค่อยไปต่อนะ วันนี้รถเยอะจริงๆนะฮะ
อืมไม่ใช่ไม่สบายอย่าน้ำลายใส่กัน
เป็นช่วงเทศกาลหยุดยาว
ไม่ดี
หกวันนะฮะ นี่ยาวกว่าปีใหม่อีกนะ <laughs> หยุดเยอะ หยุดกันให้ลืมงานไปเลย วันนี้ใครเดินทางก็ รถค่อนข้างเยอะนะ ได้ความเร็วก็ประมาณ สามสิบ หกสิบ <laughs> ตอนนี้เราเริ่มหลุดแล้ว น่าจะหลุดแล้วแหละนะ สิงห์บุรีเลยมาแล้วตอนนี้ กำลังจะเข้านครสวรรค์แล้วนะครับ เออ ไปเลย ชัยนาทนครสวรรค์
บอก
ชัยนาท
นี่สุน่ะ
ใช่
บอกให้พบพุทธกันตรงนู้นเพราะว่าเออเพราะว่าปั๊มปตทจะ
<laughs> อ่ะปั๊มสตพอะไรเหรอ
พูดชัดๆเลย ปั๊มพอตท
เท่าไหร่แล้วเนี่ย พันสองแล้วสามสิบสี่ลิตรลิตรละสามสิบหกบาท เอาน้องโผล่มา ออกกล้องกับเรา <laughs> โอ้โห เต็มถังไม่รู้ได้อะไรถึงสองพันไหมนะแต่สองพันห้าแต่ได้น้ำ <laughs> โหทำไมมันต้องเติมเยอะขนาดนั้นกว่าจะได้น้ำขวดหนึ่ง
บอกว่าเหมาะกับรถบรรทุก รถนี่ไม่มีทางถึงเต็มที่ก็แค่สองพันนึกออกปะ
อ่า นั่นแหละดิ เมื่อก่อนเติมสองร้อยก็ได้แล้วน้ำอ่ะ
ได้ขวดหนึ่งอะนะ
เออสองพันห้าได้ขวดหนึ่งโอ้พันเจ็ด
ดูดิเต็มถังแค่นี้
สี่สิบเจ็ดลิตร
แล้วคิดดูว่าเราจะได้น้ำไหม
ไม่ได้
ถูกให้เติมเต็มถังไงก็ไม่ได้น้ำ
เออบอกไม่ต้องเต็มมากขนาดนั้นก็ได้เอาแค่เต็มพอดี เออเดี๋ยวล้นออกมา โอเคเต็มถัง นี่ มีกี่ขีดก็ไม่รู้
เปิดทำไมเปิดทำไม
ไม่ได้เปิดมือไปโดน
อ๋อ
เนี่ย ดูจากที่บ้านที่ครึ่งถังเรามา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเดี๋ยวเราดูถังเต็มเนี่ยเราจะกี่กิโลนะครับ Reset B อ่าโอเค ศูนย์ วิ่งสี่ร้อยหกสิบเจ็ดกิโลถังนี้ แล้วก็ทริป A เราก็ให้วิ่งต่อไปว่า ห้าวันสี่คืนเราจะวิ่งกี่กิโลนะครับถึงพันกิโลไหม
น่าจะเกินนะ
ปึ๊บ นี่นะอัตราสิ้นเปลือง สิบจุดเก้า กิโลเกินใช่ไหม
น่าเกิน
ห้าวันสี่คืนนะเนาะ
เกินค่ะ
ก็วิ่งกันเป็นพันกิโลนะ
น้ำมันสามสามถัง
น้ำมันสามถัง
คิดว่า
ขอบคุณครับ เท่าไหร่ดูดิ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เข้าห้องน้ำก่อน
สุดยอดเต็มถังยุคนี้เมื่อก่อนนี้ เต็มถังประมาณแปดเก้าร้อยนะ เดี๋ยวนี้พันเจ็ด
ไหนอะมาบอกว่าจะบอกเราไปเป็น
โอเคเดินทางต่อกันออกจากปั๊มน้ำมันมาแล้ว
อ่าอิ่มเลย
อิ่มเลยของกินกันเต็มที่ ไดฟูกุ ครับ อะไรนะเบอร์เกอร์แล้วเมื่อกี้
เออ
กินมาสารพัด
อืมกินเป็นอาหารระหว่างทาง
อืมจากชัยนาทเราก็จะเข้าสู่อุทัยธานีนะครับนี่ข้างหน้า มีอะไรเที่ยวมั่ง มรดกโลกห้วยขาแข้งปราสาททองคำวัดท่าซุงอืมเราเคยไปแล้วนี่
เขาก็เป็นไฮไลท์อยู่แล้วแบบว่า
เออใช่ วันหลังไปใหม่
สูงไงไลฟ์ไป
ไปสิ
มากเลยอยากจะไปแย่
มาอยากไปวัด เดี๋ยวเนี่ยทริปเนี้ยวัดเยอะหลายวัดนะ
ไปกับเพื่อนก็เสียทีละห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยห้าร้อยใช่ไหมอืมอันนี้ฟรีตลอดทริปเลย <laughs> เที่ยวฟรีกินฟรี ไปกันเดินทาง นี่ตอนนี้อยู่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ <laughs> นี่แม่เขาตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อกี้ตอนที่เราเติมเนี่ยน้ำมันเนี่ย
สี่ร้อยประมาณสี่สิบสี่ร้อยห้าสิบแปดตอนนี้ขึ้น
มันวิ่งได้สี่ร้อยกว่าโล อ่า
อยาก
ตอนนี้ระยะขึ้นมาที่ห้าร้อยสามสิบห้ากิโลนะ เห็นไหม อัตราเฉลี่ย สิบกิโลต่อลิตรนะครับ นี่
น้ำมันยิ่งเต็มถังยิ่งประหยัดนะคะ
ใช่ มันอยู่หัวถังไง พอมันเป็นรูปเหมือนพีระมิดอะพีระมิดทรงคว่ำอะ อย่างเงี้ย ตรงตูดมันเล็กใช่ไหมตรงปลายมันเยอะ พอเราเติมเต็มถังอะมันจะค่อนข้างประหยัด มันจะค่อยๆลด จริงๆมันลดเท่ากันแหละ
ใช่
แต่ไอ้พวกมาตรวัดพวกเนี้ยมันมันไม่ไม่รู้ไง
อืม
มันก็จะขึ้นลงตามที่ระยะที่มัน
อืม
ลูกลอยของในถังน้ำมันอ่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ วิ่งได้ห้าร้อยกว่าโลทั้งนั้น <laughs> ยิ่งวิ่งไกลยิ่งประหยัดนะคันนี้นะ
ใช่
CRV G สาม ปี สองพันสิบเอ็ด นี่
ผมจะทำตามเรา
อ่าเสียงอะไรอ่ะ
ไดโนเสารัส
เสียงไดโนเสาร์เหรอ
เออไดโนเสารัส
เสียงเด็ก
ฉันเป็นไดโนเสาร์
<laughs> อ๋อเหรอ
ก็เลยพูดอย่างนี้ผมจะทำตามเราได้
โอ้โห สนุกใหญ่เลย
เพราะว่ามันร้องแววแววอย่างเงี้ย
เราเป็นด้วยนะ มีลุยลุยด้วย มีลุยลุยด้วย
อ๋อ เลยเลย
ลุยลุยกับอะไรนะ
กลับ กลับเถอะ
ได้ยังไง
ลุยลุยก็พูดว่าลุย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 
ลุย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  โอ้โห เล่นซะเย็นเลยนะ เกือบห้าโมงเลยนะ <laughs> ยังไม่ถึง นี่ถึงพิษณุโลกแล้ว กำลังจะเข้าเมือง รถก็ติดติดแบบเนี้ย ติดบ้างวิ่งบ้างสลับหยุดนิ่งนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ อันนี้ก็ใช้ระยะทางจากบ้านมาก็สามร้อยห้าสิบสี่กิโลนะ นี่ น้ำมันที่เราเติมเต็มไปล่าสุดก็ลงมาหลายขีดกันนะ เนี่ย วิ่งไปละที่เติมล่าสุดหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลนะครับ โอเค อัตราสิ้นเปลืองมันนิ่งอยู่ที่ สิบจุดเก้า นะครับ หรือว่าประมาณ สิบเอ็ด กิโลลิตรนะ นี่ยังไปต่อได้อีก สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเลยนะ ถังหนึ่งได้เยอะนะ วิ่งเติมทีนึงก็ประมาณ ห้าร้อย กิโล ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อืมใช่
อืม ใช้ได้ แล้วก็เข้าพิษณุโลกละ คลิปนี้ยาวบอกเลย
ยาวจริง
ห้าวันสี่คืน ปกติแล้วควรจะถึงพิษณุโลกแล้วด้วยซ้ำเนี่ยควรจะได้ไปเที่ยวไปเที่ยววัดจันทร์ตะวันตกแล้วด้วยซ้ำ
อืมตอนนี้ตะวันตกดินแน่
อ๋อตะวันตกดินแทน คงทริปวัดจันทร์ตะวันตกน่าจะ เลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้นะ
อืม
ก็อาจจะเหลือวัดพุทธชินราชอย่างเดียว หรือไม่ก็อาจจะขับรถไปชมวัดจันทร์ตะวันตกด้วยเนาะ นี่เข้าที่พักก่อนท็อปแลนด์นะครับ ให้ ย่าหลานไปเล่นน้ำกัน ตอนนี้หลับเรียบร้อยแล้วข้างเรารถ
หลับเฮ้ย
หลับปุ๋ยเลย ถึงแล้วตัวเมืองพิษณุโลกนี่เราก็จะเห็นบรรยากาศเห็นไหม พิษณุโลกเมืองสองแควยังมีป้อมปืนใหญ่ แล้วก็มีหมวกพระนเรศวรด้วยนี่เห็นไหม ตรงนี้พอดีเลยเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวร นี่
อืม
เขามีเป็นเหมือนโลโก้อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะ ควส ย่อมาจากอะไรไม่รู้อะ ไม่ใช่คนพื้นที่ <laughs> สมัยก่อนเคยขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ตรงไปก็เป็นท็อปแลนด์
อืมไกลจะตายจากเมืองตูมนะเนี่ย
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวท็อปแลนด์เนี่ยซื้อของในท็อปเนี่ยแล้วกลับบ้าน
อือหือ
<laughs> มาทางบ้านกง
อืม
ใกล้หน่อย
ขับรถอะชั่วโมงถึงป่ะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนะเนาะ
<laughs> มอไซค์อ่ะ
เออมันนะเนาะ
อืมก็ไม่ได้ดูเวลากันหรอกก็ขับกันมาเรื่อยๆนะเด็กวัยรุ่น
ชั่วโมงเดียว อืม
ว้าวแต่ถ้าเป็นรถยนต์ก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอกชั่วโมงกว่าๆมอไซค์วิ่งช้าไง ว้าวนี่สะพานข้ามคลอง
พระราชวังจันทร์อ่ะ
ข้ามแม่น้ำไม่ใช่ข้ามคลองพูดผิด สะพานพระนเรศวรตรงนี้ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดพระพุทธชินราชแล้วล่ะเนี่ยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเที่ยวกัน โอ้นี่พระอะไรแม่เนี้ย พระอะไร
นางพญา
พระนางพญาพระดังของที่ พิษณุโลก อืม
ท็อปแลนด์พลาซ่า
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ใช่ เหมือนกรุงเทพนะเนี่ยเอาเลยมอง
อืม
มองเหมือน
อืม
เหมือนแถวแถวเนี่ย ถึงแล้ว ถึงโดยไม่รู้ตัวเลย
คุณมาถึงแล้ว
คุณมาถึงแล้วแล้วคุณก็เลยแล้วด้วย เนี่ยเลี้ยวเข้าห้างเนี่ยห้างท็อปแลนด์พลาซ่า
อ๋อเนี่ยท็อปแลนด์
ใช่ แต่โรงแรมตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนน่าจะอยู่ข้างๆ
อืม